สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแกะกล่องสุ่ม เป็นกล่องสุ่มตัวอะไรก็ไม่รู้นะ แกะกันเลยครับ ก็ประมาณนี้นะ กล่องอะไรก็ ถ้าจะให้ซื้ออีกคงซื้อไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมไปซื้อมาแต่ไกลมาก ซื้อมาไกลมากนะครับ อ๋อ เป็นเทปติดตรงนี้นี่นะ แป๊บนะครับทุกคน โอเค ตอนนี้ก็แกะได้แล้ว เดี๋ยวแกะเลย
ผมจะแกะให้
เฮ้ย ไม่เป็นไร พี่แกะเอง
มันต้องแกะ
ว้าว เอาอย่างนั้นนะ ก็อันแรกก็จะเป็นที่รัดผมนะครับ ที่รัดผมแรก ต่อไปก็จะมี
ลูกโป่ง
ลูกโป่ง ลูกโป่งอันน้อยๆ ครับ ลูกโป่งนะครับ บ๊ายบาย มีเท่านี้นะครับ รีวิวจบลงแล้ว บ๊ายบาย